ลองดูหน่อยสิ ต้องเอาข้างหน้านี้เนาะ ว้ายมันเด้งขึ้นไปข้างบนน่ะ ที่ตึกนี้มันมีตู้คีบตุ๊กตาเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าวนี่ ขึ้นมาจากที่จอดรถก็เจอเลยจ้า ว้าวมาเจอค่ะ ตู้คีบตุ๊กตาเยอะมากเลยอะแล้วคนก็กำลังมาเล่นแล้วอะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ พระราม 9ค่ะ เปิดใหม่เลยเนี่ย ดูสิเยอะแยะไปหมดเลยอะอุ้ย มีนี่ด้วยอะ ว้าวเล่นยังไงเนี่ย เอ๊ะแต่ขามันมีความเอียงๆนะ แบบนี้มันต้องเด้งแบบไหน เดี๋ยวไปแลกเหรียญแล้วมาลองกัน หุยเจอตู้ขนมค่ะ ลองก่อนเลยนะ มันต้องเด้งทางไหนอะ เดี๋ยวลองดู เหรียญแรกของเราไปจ้ะเอ้ย เอ้ย <laughs> มันเด้งแรงมากเลยอะ ต้องเอาอันนี้ อันนี้ โอเคลองนะ โอ้ย โอเค อ้าย อีกนิดนึงอะ <laughs> อ่ะไปต่อจ้ะ ได้มาแล้ว แรกของเรา หุยเขามีตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาตะกร้าใส่ไปจ้ะ ขอบคุณค่ะ ลากตะกร้าไปจ้ะ โอ้กระดาษทิชชู่ก็เอาเหรอ ก็ลองเหรอคะ ทำไมไม่ลองขนมอันนี้อะ อ่ะ อันนี้ได้หรือไม่ได้อึ๊บ เอ้ยมันก็ขยับมาทีละนิดนึงนิดนึงอะนะ อีกเหรียญหนึ่งแล้วกัน อ้าวสุดแล้วจ้ะได้หรือไม่ได้เนี่ย เอ้ยเอ้ยเกือบ <laughs> ทำไมมาทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> ดีนะ อ้ายไม่ได้อ่ะไปตรงอื่นกัน เฮ้ยมีขนมมีอะไรหลายอย่างเลยค่ะตู้เลยใช่ไหมคะคราวนี้ มันต้องคีบยังไง อันนี้ต้องคีบสองจังหวะหรือคีบจังหวะเดียวคะ ต้องลองเองใช่ไหม อ้าย เปลี่ยนจ้ะ เฮ้ยน้องกระต่ายอันนี้น่ารักอ่ะ หรือว่าคีบแค่ครั้งเดียวพอ มา อึ๊บ โอ้ยไม่ได้จ้ะเล่นทุกตู้เลยใช่ไหมจ๊ะนี่อ่ะเอาอันนี้เล่นยังไงก่อน เอาขึ้นไปสูงๆเลย อึ๊บ เกี่ยวมาอุ้ย ให้มันเด้งมายังไง ไปตู้อื่นต่อตู้มันเยอะมากจริงๆ ดูดิมันเอียงแบบนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นไปข้างบนน่ะจะทำยังไงให้มันลงมาข้างล่างได้ เดี๋ยวต้องมีเทคนิคไหนเนาะ ใครมีเทคนิคอะไรบอกบ้างนะ หรือเอาขึ้นไปข้างบน แล้วมันจะลงมาข้างล่างไหมเนี่ย โอ้ย คีบข้างบนเหรอคะ แล้วมันจะลงมาข้างล่างไหม เอ้ยเอาแล้ว คีบข้างบนเหรอแล้วมันจะเด้งเหรอ ลองจ้ะ มาแล้ว เอาสิ ไปต่อไม่รอนะจ๊ะตู้ต่อไปจ้ะนี่เราต้องเล่นทุกตู้เหรอจ๊ะ คาปิบาร่าจ๋า ตัวนี้นะ ไป เรื่องมา เอาอีกทีหนึ่งนะ โอเค มาแล้ว2 เหรียญก็ได้แล้วอันนี้ น่ารักเลย สนุกจังเลยไปต่อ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 ปุยอันนี้ยากเนาะ เรียนกันแน่แน่นเชีย น้องแมวมาน้องแมว แม่รีบเหรอคะเนี่ยเล่นใหญ่เลยอ่ะ เอาขยับไปอีก เดี๋ยวมันจะกลับมาเวียงมาฝั่งนี้ก็มีนะคุณเยอะแยะมากเลยอ่ะ ตัวไหนตัวไหนตัวไหนอันนี้อ่ะ เฮ้ยเหลือน้องกระต่ายอันนี้ดิ ลองน้องกระต่ายแล้วกัน ไปจ้ะ เวียงมาอ้าวทำไมเหวี่ยงขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นล่ะคะคุณ เหวี่ยงไปข้างบนแล้วก็เหวี่ยงกลับมา โอ้ไปดีกว่า ตู้ข้างๆดีกว่าค่ะ ทำยังไงนะมันถึงจะเหวี่ยงลงมา มันมีเวลาด้วยนะทุกคนดูก่อนนะเดี๋ยวคิดไปแล้วมันหมดเวลา เอา โอ้ยไม่ได้แล้วไปตัวอื่นก่อน โอ้ยเขาก็เรียงไว้แน่นเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูตรงโซนนี้ต่อนะคะ นี่มาเจอตัวนี้จ้าดอกไม้จ้า ไหนลองดูหน่อยสิ ต้องเอาข้างหน้านี้เนาะ ว้ายมันเด้งขึ้นไปข้างบนน่ะ หมุนยังไงนะให้มันกลับมาได้ โอ้ย ว่าไปดีกว่า <laughs> ไปดูตรงอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวไปทางนี้เลี้ยวไปทางนี้ โอ้ยอันนี้แบบตัวใหญ่เลยจ้า ส่วนทางนี้เป็นอันนี้ โอ้มีกล่องๆด้วย โอ้โหน้องมอลลี่จ้า มีน้องเป็ดด้วยทุกคน เดี๋ยวขอลองน้องมอลลี่ก่อนนะ น้องมอลลี่ต้องทำยังไงถึงจะได้น้องมอลลี่ อ้าวน้องมอลลี่มา โอ้ยติดอ่ะ ได้ไหมน้องมอลลี่ โอ้ เอาตัวข้างหน้านี้ดีกว่า อึ๊บมาเอ้ย มาเอ้ยมาแล้วน้องมอลลี่จ๋าของเรา นี่ได้มา1 2 3ตัวกับขนม1ถุงแล้วนะ ไปต่อจ้า เหรียญยังไม่หมดนะจ้า อุ้ยอันนี้ยากเนาะ น้องเป็ดเลยเหรอคะ ว้าว มา อุ้ยลงป่อง เอ้ยลงช่องมันนะลูก เอ้ยไม่ได้อย่าไปก่อนนะ แน่นๆอย่างนี้ทำยังไงอะมันถึงจะขึ้นมาได้ มันต้องใช้หลายเหรียญแน่เลยเนาะ โอ้ย นี่ดูตัวนี้ดิน่ารักอ่ะ สีน้ำตาลทำยังไงถึงจะได้มานะ เวียงลงมา ว้าวจับขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ อีกเหรียญนึงนะ มา โอ้โห ว้ายเราลงมาแล้วจริงๆด้วย ว้าว ไปต่อจ้า นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ตัวใหญ่อ่ะ โอ้ โอ้ไม่ขยับเลยของเราก็ได้หมดแล้วอะดูดีว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง500 บาทของเราหนึ่งสอง นี่ สาม สี่ แล้วก็ ขนมอีกหนึ่งถุงค่ะ อันนี้เป็นคุโรบิ ว้าว ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นที่นี่ดูนะ นี่มีตู้เยอะมากจริงๆอ่ะ นี่อย่างนี้ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย